ขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย วันนี้เราก็มาศึกษาเรื่องคัมภีร์พระอภิธรรม ในอภิธรรมมัตตสังคหะ ซึ่ง อภิธรรมมัตตสังคหะนี้รวบรวม เรียบเรียง แต่งปกรณ์โดยท่านพระอนุรุทธาจารย์ ได้แต่งคัมภีร์อภิธรรมมัตตสังคหะขึ้น เมื่อวานก็ได้พูดถึงเรื่อง การแสดงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าการแสดงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นแสดงธรรมสองประการคือสมมุติสัจจะอย่างหนึ่ง กับปรมัตถสัจจะอย่างหนึ่ง ไม่แสดงธรรมถึงสามประการนะ เพราะการแสดงธรรมโดยสมมุติสัจจะ เช่นพระสูตร พระวินัย คัมภีร์ปุคคลบัญญัติอย่างนี้เรียกว่าแสดงโดย สมมุติสัจจะเรียกว่าปุคคลาธิฐาน ส่วนแสดงอภิธรรมหกคัมภีร์เว้นคัมภีร์ปุคคลบัญญัตินี้แสดงโดย ธรรมาธิฐาน เรียกว่าปรมัตถสัจจะ การแสดง ปรมัตถสัจจะคือแสดงโดยพระอภิธรรม เป็นการแสดงอ้างหลักฐานที่มีสภาวะปรมัตถธรรมรับรอง พระพุทธเจ้าจะแสดงความจริงสองประการนี้แหละคือสมมุติสัจจะ กับปรมัตถสัจจะ ถ้าเราจะจำแนกแยกให้เห็นว่าสัจจะทั้งสองนี้ มันเป็นความจริงแม้จะเป็นสมมุติก็เป็นสมมุติจริงๆอย่างเช่นพระมหาบุญช่วยนะ อันนี้เป็นสมมุติสัจจะ จะเรียกว่าพระมหาอื่นชื่ออื่นก็ไม่ใช่ต้องเรียกมหาบุญช่วยอย่างเดียว นี่เป็นสมมุติสัจจะ บางทีตาบางทีสมมุติเป็นหูอย่างนี้ สมมุติสัจจะนี้ก็มีอยู่สองประการ คือสมมุติสัจจะที่พระพุทธองค์ทรงเทศนาไว้ในพระสูตรและพระวินัยประการหนึ่ง กับสมมุติสัจจะที่ชาวโลกใช้ ใช้พูดกันประการหนึ่ง เขาเรียกว่าสมมุติโวหารนะถ้าทางโลกเขาเรียกกัน สมมุติสัจจะทั้งสองประการนี้แม้ว่าจะเป็นความจริงก็ตาม แต่ก็เป็นความจริงโดยสมมุติโวหารเท่านั้น เมื่อว่าโดยสภาวะองค์ธรรมแล้วก็ไม่มีความจริง หากแต่เป็นความจริงส่วนหนึ่งที่เป็นการป้องกันการกล่าวก้าวล่วง คำกล่าวมุสาวาท ส่วนปรมัตถสัจจะนั้นเป็นธรรมที่มีความจริง อันได้แก่รูปนามทั้งสอง เพราะฉะนั้นการที่พระพุทธองค์ทรงแสดงสมมุติสัจจะไว้ในพระสูตรก็ดีพระอภิธรรมก็ดี ชาวโลกทั้งหลายที่ใช้นิยม พูดกัน โดยถูกต้อง ย่อมไม่เป็นมุสาวาทแต่ประการใดในท่านแสดงไว้ในคัมภีร์ อังคุตระ นิกายอรรถกถา เอกนิบาตบุคละวรรณนาไว้ว่า ตัสมาโวหาระกุสลัสสะ โลกนาทัสสะสัทธุโน สัมมุติงโวหาระรันตัสสะมุสาวาโทนชายติ เหตุดังที่กล่าวมาแล้วนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ฉลาดในสมมุติโวหาร และเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายเมื่อจะทรงแสดงธรรมที่เป็นสมมุติสัจจะแล้ว ก็ไม่เป็นการกล่าวมุสาวาทแต่ประการใด คือมีสภาวะรับรองอยู่นะแม้เป็นสมมุติสัจจะของชาวโลก คือสมมุติสัจจะโดยพระสูตรพระวินัย กับสมมุติสัจจะที่ชาวพูดชาวโลกเขาเรียกกันคุณพ่อนะคุณแม่นะเป็นพ่อจริงๆแม่จริงๆเนี่ยสมมุติ ส่วนปรมัตถสัจจะเนี่ยก็มีอยู่สองประการ นะ ปรมัตถสัจจะก็มีอยู่สองประการหนึ่งสภาวะสัจจะ สองอริยสัจจะ อ้าวมาดูความหมายกันนะญาติโยมนะ คำว่าสภาวะสัจจะนั้นธรรมที่เป็นความจริงตามสภาวะลักษณะของมัน ได้แก่กุศลธรรม อกุศลธรรมอัพยากตธรรมที่ทรงแสดงไว้ในอภิธรรมปิฎก นี่เรียกว่าสภาวะสัจจะมีสภาวะลักษณะเป็นของตัวเองกุศลธรรมาธรรมที่เป็นกุศลทำให้จิตผ่องใส อกุศลธรรมาลักษณะที่ทำให้จิตสภาวะทำให้จิตเศร้าหมอง อัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่กุศลและไม่ใช่กุศลเป็นผลของกุศลและอกุศลท่านเรียกว่าอัพยากตะ นี่แสดงโดยสภาวะสัจจะ ส่วนอริยสัจจะนั้นแสดงธรรมที่เป็นความจริง โดยเฉพาะพระอริยบุคคลทั้งหลายได้รู้ได้เห็นกัน คือได้แก่อริยสัจธรรมสี่ประการมีทุกข์ มีสมุทัยนิโรธมรรค ดังนั้นพระอนุรุทธาจารย์ท่านจึงได้แสดงคาถาสรุป อัฏฐะของปรมัตถสัจจะไว้ว่าตัตถวุตตาภิธรรมัฏฐา เป็นอาทินี้เป็นการแสดงตามนัยยะของปรมัตถสัจจะ นี่ญาติโยมคงจะเข้าใจนะเรื่องปรมัตถสัจจะ ความจริงที่เป็นสภาวะรับรองวันก่อนอาตมาก็ได้แยกศัพท์ให้สาธุชนได้สดับรับฟังว่าปรมัตถสัจจะ ปรมัตถะเนี่ยแยกเป็นสองอย่างคือเป็นปรมะบวกอัตถะปรมะเนี่ยแปลว่าเป็นธรรมอันประเสริฐ ที่ว่าประเสริฐคือไม่มีการผิดแปลกผันแปรเป็นอย่างอื่น เป็นประธานของอัตถบัญญัติและนามบัญญัติ หมายความว่าขึ้นชื่อว่ารูปอย่างเนี้ย รูปร่างกายเนี่ยญาติโยมมันเป็นประธานคำว่ารูปศัพท์นี้เป็นประธานของอัตถบัญญัติเช่นอาตมานั่งอยู่นี้ ร่างกายคือรูปร่างกายที่นั่งอยู่นี้เขาเรียกว่าเป็นปรมัตถ์ เป็นปรมัตถอัตถะ นะเป็นเป็นรูป และปรมัตถะนี้มันเป็นเนื้อความนะ มหาบุญช่วยอย่างเนี้ย เนื้อความ เนื้อความไม่สูงไม่ไม่อ้วนไม่ผอมอย่างเนี้ยเป็นอัตถะของเนื้อความ เป็นนามบัญญัติ <coughs> เป็นประธาน ของอัตถบัญญัติและนามบัญญัตินั่นเรียกว่าปรมะแปลว่าประเสริฐ ไม่เปลี่ยนแปลง ประกาศความจริง นะคำว่าจิตเป็นธรรมชาติที่คิด ขึ้นชื่อว่ารูปทรงไว้ซึ่งความเปลี่ยนแปลงสลายไปนี่ก็เรียกว่ามันเป็นความจริง เพราะฉะนั้นเรื่องของจิต จิตหรือใจเนี่ยทาง สิ่งที่มีสภาวะรับรองท่านเรียกว่าจิตปรมัตถะ นะจิตปรมัตถ์ คือของจริงอันประเสริฐ การเห็นธรรมะก็คือมารู้จิตนี่แหละญาติโยมไม่ใช่ไปเห็นอย่างอื่นนะการเห็นปรมัตถธรรม บางคนก็ไปบอกว่าเห็นธรรมะต้องเห็นสีเห็นแสงเห็นแสงสว่างถ้าพูดอย่างนี้มันผิดนะผิดสภาวะ พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมไว้ในคัมภีร์ทุกกนิบาตอังคุตตรนิกายว่าทเวเมภิกขเวธัมมานามันจะรูปัญจะว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะนี้มีอยู่สองประการคือนามธรรมหนึ่งและรูปธรรมหนึ่ง คำว่านามธรรมนี้ ท่านสรุปสิ่งที่เป็นนามอย่างในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านแสดงความหมายว่านะมะนังนามมัง ที่ชื่อว่านามเพราะว่ามีสภาพน้อมไปหาอารมณ์ จิตเนี่ยชื่อว่าเป็นนามเพราะว่ามันน้อมไปหาอารมณ์อ้าวโยม ตาเรามีใช่ไหมลองมองดูรูปสิตามันเมื่อเราเห็นรูปจิตมันน้อมไปหาอะไรจิตก็น้อมไปหารูปเห็นไหม ความรู้ที่เห็นรูปนะมันน้อมไปหารูปเรียกว่านาม เวลาเสียงมากระทบหู เวลาเราได้ยินเสียงเสียงมากระทบหูจิตก็น้อมไปหาเสียงสิ่งที่น้อมไปหาเสียงนั่นเรียกว่านาม เวลากลิ่นมาทบกับจมูกจิตก็น้อมไปหากลิ่นสิ่งที่น้อมไปหากลิ่นนั้นเขาเรียกว่านาม ท่านสรุปสภาวะธรรม ว่าธรรมะมีอยู่สองอย่างคือนามธรรมกับรูปธรรม เห็นรูปเห็นนาม เห็นรูปไม่เที่ยงเห็นนามไม่เที่ยงนั่นชื่อว่าเห็นธรรมะ ไม่ได้บอกว่าต้องเห็นสวรรค์กี่ กี่ชั้นเห็นนรกกี่ขุมไม่ใช่ การเจริญ วิปัสสนาเห็นธรรมะก็คือเห็นรูปไม่เที่ยงเห็นนามไม่เที่ยง เห็นรูปเป็นทุกข์เห็นนามเป็นทุกข์เห็นรูปไม่ใช่ตัวตนเห็นนามไม่ใช่ตัวตนบังคับบัญชาไม่ได้ การเข้าใจดังนี้ต่างหากเป็นตัว เป็นตัวเห็นแจ้งเห็นตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่านั่งกรรมฐานนั่งสมาธิไปแล้วไปตัดกรรมตัดเวรไม่ใช่ การเข้าถึงธรรมการรู้ธรรม เราต้องมีหลักการนะเพราะว่าคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สวดบทธรรมคุณว่าสัทถังสะพยัญชนะ ว่าพระธรรมคำสอนเนี่ยบริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยอัฏฐะคือเนื้อความพยัญชนะคือตัวหนังสือ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรามาพูดเรื่องจิตดูบ้างความหมายนะ คำว่าจิตจิตตะหรือจิตศัพท์นี้มันแปลแปลว่าธรรมชาติที่รู้อารมณ์ อัตบาลีว่าอารัมมณวิชานะนะลักขณัง จิตเนี่ยเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์คือได้รับอารมณ์อยู่เสมอนั่นเอง จึงเรียกว่ารู้อารมณ์ ท่านแสดงวิเคราะห์ศัพท์ว่า อารัมมณัง กินเตตีติจิตตัง ธรรมชาติใดย่อมรู้อารมณ์ คือได้รับอารมณ์อยู่เสมอ ฉะนั้นธรรมชาตินั้นแหละชื่อว่าจิต หรือแปลอีกนัยยะหนึ่ง กินเตนติสัมปยุตตธรรมาเอเตนาติจิตตัง สัมปยุตตธรรมคือจิต คือเจตสิกธรรมทั้งหลายย่อมรู้อารมณ์โดยอาศัยธรรมชาตินั้น ฉะนั้นธรรมชาติที่เป็นเหตุแห่งการรู้อารมณ์ของเจตสิกธรรมทั้งหลายเหล่านั้นจึงชื่อว่าจิต หรืออีกในหนึ่งอ้าวมีอีกในหนึ่งมันหมายความว่าวาเนี่ยโยม จินตะนมัตตังจิตตัง ธรรมชาติที่รู้อารมณ์ ได้รับอารมณ์นั่นแหละชื่อว่าจิต เนี่ยหรืออีกในหนึ่ง จิตตีกโรตีติจิตตัง ธรรมชาติใด ทำความเป็นอยู่ของสัตว์ทั้งหลายให้วิจิตร ฉะนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าจิต แม้เรื่องของจิตเนี่ยมีอรรถาธิบาย ละเอียดนะ สิ่งที่ไม่มีชีวิตทั้งหมดที่วิจิตรพิสดารนั้นก็เพราะอำนาจจิต คือจิตเป็นผู้ทำให้วิจิตรพิสดารขึ้น สัตว์ทั้งหลายที่วิจิตรนั้นก็เพราะว่ากำเนิดวิจิตร อ้าว กำเนิดวิจิตรก็เพราะว่ากรรมคือการกระทำทางกายวาจาใจนะวิจิตรต่างหาก การกระทำทางกายวาจาใจที่วิจิตรนั้นก็เพราะว่าตัณหา คือความพอใจวิจิตร ตัณหาวิจิตรก็เพราะว่าสัญญาคือความจำเรื่องราวต่างๆวิจิตร สัญญาวิจิตรก็เพราะว่าจิตนั่นเองวิจิตร นี่ บาลีท่านแสดงไว้ใน ปรมัตถทีปนีท่านแสดงว่า กิตตวิจิตตตายะสัญญาวิจิตตา นะ สัญญาวิจิตรจิตวิจิตรเพราะสัญญาวิจิตร สัญญาวิจิตตตายะตัณหาวิจิตตา สัญญาวิจิตรก็เพราะว่าตัณหาวิจิตรแน่ <laughs> ความจำความนึกความคิดมันไหลหลากไปต่างๆนานาเนี่ยสัญญามันทำให้ตัณหาวิจิตร ตัณหาวิจิตตายะกัมมานิวิจิตตานิ ตัณหาวิจิตรก็เพราะว่าการกระทำน่ะวิจิตร คนผลิตสิ่งของต่างๆให้สดสวยงดงาม อย่างเอาไม้ไผ่มาทำเป็นรูปสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยตัณหาความน้อมนึกไปแล้วก็กระทำตามที่ความน้อมนำของตัณหานี่ก็เรียกว่าตัณหาวิจิตรก็เพราะว่าการกระทำต่างหากให้วิจิตร การกระทำคือกรรมคือการกระทำ กรรมวิจิตตตายะโยนิโสวิจิตตา กรรมวิจิตรก็เพราะว่าความความวิจิตรแห่งจิตนั่นแหละทำให้วิจิตร โยนิวิจิตตตายะเตสัง ติลฉานาคตานังวิจิตตานังเวทิตภา นี่ ถ้าเราจะแปลเป็นคำไทยให้เห็นว่า สัตว์ติรฉานทั้งหลายนั้นเพราะกำเนิดวิจิตร โยมเคยสังเกตไหมคำว่ากำเนิดวิจิตรมันเป็นไงเกิดด้วยจิตดวงเดียวกันคืออุเบกขาสันติและนะอกุศลจิต เมื่อกำเนิดของสัตว์เดรัจฉานเกิดมาบางสัตว์ตัวเล็กเท่ากับมด บางอย่างบางสัตว์บางชนิดตัวเล็กเท่ากับเหา เท่ากับเห็บ เกิดด้วยจิตที่เป็นอกุศลเหมือนกันบางสัตว์ตัวบางตัวเท่าใหญ่ตัวใหญ่เท่ากับช้างเนี่ย สัตว์บางเหล่ากำเนิดเกิดมาตัวใหญ่เท่ากับวัวกับควายนี่เห็นไหมโยม เนี่ยคือเพราะอะไรกำเนิดวิจิตร กำเนิดวิจิตรเพราะอะไรเพราะการกระทำทางกายวาจาใจมันวิจิตร มันกายวาจาใจมันสร้างกรรมแล้วก็ทำให้จิตวิจิตร แต่ถ้าการกระทำกรรมทางกายวาจาใจวิจิตรก็เพราะว่าตัณหานั่นเองทำให้วิจิตร อย่างช่างจัดดอกไม้เนี่ย มันมีความวิจิตรงดงามในใจแล้ว จึงทำให้ตัณหาประดิษฐ์ประดอยอย่างญาติโยมจะทำแกงเอาไปถวายพระ บางทีต้องเอาหน่อไม้มาแกะเป็นรูปนกรูปไก่รูปเป็ดใช่ไหมโยม นั่นแหละ การกระทำทางกายวาจาใจวิจิตรก็เพราะว่ามีตัณหาวิจิตร โอ้ยจะจัดดอกไม้ถวายพระจะจัดดอกไม้บูชาพระเนี่ยประดิษฐ์ประดอยจัดเป็นหลายชั่วโมง ตัณหาวิจิตรก็เพราะว่าสัญญาวิจิตร ที่ว่าสัญญาคือความจำเรื่องราวต่างๆตัวสัญญาวิจิตรนี่ก็เพราะว่าจิตมันวิจิตรเองเนี่ย ในเรื่องของจิต เมื่อสรุปแล้วธรรมชาติของจิตนะก็เมื่อสรุปให้สั้นแล้วก็มีอยู่สามประการเท่านั้น เนี่ยเรื่องของจิตนะโยมนะ ธรรมชาติของจิตคือว่าหน้าที่ของจิตเมื่อสรุปแล้วมีอยู่สามประการ หนึ่งมีการรู้อารมณ์อยู่เสมอ สองเป็นเหตุให้เจตสิกธรรมทั้งหลายรู้อารมณ์ได้คล้ายๆกับเป็นผู้นำ สามทำให้สิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตวิจิตรพิสดาร นี่ก็เพราะว่าจิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมท่านพระตถกถาจารย์และท่านฎีกาจารย์ทั้งหลายจึงได้แสดงความมหัศจรรย์ของจิต ความสำคัญของจิตไว้มากมาย แต่ในประกรณ์นี้นะ ท่านจะยกขึ้นมาสังเขป เรื่องของจิตนะในคัมภีร์สังยุตตนิกายพระบาลี สังยุตตนิกายพระบาลีและในปรมัตถทีปนีฎีกา ท่านแสดงเรื่องจิตไว้ว่า ทิฏฐังโวภิกขเวจรนังนามะจิตตันติ เอวังพันเตตัมปิโวภิกขเวจรนังนามะจิตตัง จิตเตเนวะจิต ติตังเตนาปิโคภิกขเว จรเนนะจิตเตนะจิตตัญเยวะ จิตตรันจิตตรันตินะเป็นต้นก็แล้วกันนะมันยาว ในคัมภีร์สังยุตตนิกายท่าน แปลความว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงถามว่าภิกษุทั้งหลาย รูปภาพอันวิจิตรชื่อว่าจรณะ ที่มีการ เผยแพร่อยู่ทั่วไปนั้น พวกเธอเห็นแล้วหรือ ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่าเห็นแล้วพระเจ้าค่ะ แม้รูปภาพที่วิจิตรถึงอย่างนั้นก็เพราะว่าจิตนั่นเองคิดขึ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตนั้นเป็นธรรมชาติที่วิจิตรยิ่งกว่ารูปภาพอันวิจิตรนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบรรดาจำพวกสัตว์ติรัจฉานเหล่าใดมีอยู่ในโลก พระตถาคตไม่เคยเห็นว่าสัตว์เหล่าอื่นเหล่าใดที่จะวิจิตรเหมือน กับพวกสัตว์ดิรัจฉานนี่เลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบรรดาสัตว์ดิรัจฉานที่วิจิตรถึงเพียงนี้ก็เพราะว่าจิตนั่นเองเป็นผู้ทำให้วิจิตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตนี้แหละวิจิตรยิ่งกว่าพวกสัตว์ดิรัจฉาน นี่อย่างที่กล่าวแล้ว สัตว์บางตัวเล็ก เท่ากับ เลนกับหมัด สัตว์บางตัวใหญ่เท่ากับช้างอย่างปลาวาฬในทะเลอย่างนี้ มันวิจิตรไม่เหมือนกัน โอ้ยบางตัวมีสามขาสี่ขาหกขาแปดขาร้อยขา บางทีเป็นร้อยร้อยพันพันนั่นแหละเพราะว่าจิต จิตนี้เองมันนำเป็นเหตุนำพาไปสู่ภพภูมิต่างๆนำไปสู่สุคตินำไปสู่ทุคติก็เพราะว่าจิตนั่นแหละเป็นตัวนำเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสไว้ในคัมภีร์สังยุตตนิกายพระบาลีไว้ว่าจิตเตนะนิยเตโลโก จิตเตนะปริสักกติ จิตตัสสะเอกธรรมัสสะสัพเพวะวะสมันวคู ซึ่งแปลคำไทยก็บอกว่ากุศลจิตย่อมนำสัตว์โลกไปสู่สุคติภูมิ อกุศลจิตย่อม นำสัตว์โลกไปสู่ทุคติภูมิสัตว์ทั้งหลายย่อมมีปกติไปตามอำนาจแห่งจิต เนี่ยเรื่องของจิตมันทำให้วิจิตรพิสดารเป็นไปต่างๆเพราะอำนาจจิตนั่นเอง เวลาเราทำบุญทำกุศล จิตของเราเนี่ยมันเป็นบุญนะ วิจิตรคิดเออเราต้องปักธูปอย่างนี้ จุดเทียนอย่างนี้ เอาดอกไม้วางอย่างนี้เนี่ยจิตวิจิตรนะโยม ทำด้วยความเลื่อมใส ทำด้วยใจศรัทธา นั่นแหละคือจิตมันเป็นผู้นำสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็เลยนำเรื่องของจิต มาเล่าให้สาธุชนได้สดับรับฟังมองดูเวลาก็หมดแล้วเวลานะ วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยาย ต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าอภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษา พูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร